อย่าเชื่อว่ามนุษย์ประกอบด้วยเนื้อหนังกระดูกและเส้นเลือดเท่านั้นส่วนที่แท้จริงของมนุษย์คือจิตวิญญาณของเขาและสิ่งต่างๆที่เพิ่งกล่าวถึงผิวหนังเนื้อ กระดูกและเส้นเลือดเป็นเพียงสิ่งปกคลุมภายนอกเป็นม่าน แต่ไม่ใช่มนุษย์เมื่อมนุษย์จากไปเขาจะปลดเปลื้องผ้าคลุม ทั้งหมดที่คลุมเขาไว้และส่วนต่างๆของร่างกายของเราเหล่านี้สอดคล้องกับความลับของปัญญาอันศักดิ์สิทธิ์ผิวหนังเป็นแบบอย่างของสวรรค์ซึ่งแผ่ขยายไปทุกหนทุกแห่งและปกคลุมทุกสิ่งราวกับเสื้อผ้าเนื้อหนังทำให้เรานึกถึงด้านชั่วร้ายของจักรวาลกระดูกและเส้นเลือดเป็นสัญลักษณ์ของราชรถอันศักดิ์สิทธิ์พลังภายในของมนุษย์ซึ่งเป็นผู้รับใช้ของผู้สร้างแต่ล้วนเป็นเพียงสิ่งปกคลุมภายนอกเพราะภายในมนุษย์มีความลับของมนุษย์สวรรค์ จุดทุกอย่างด้านล่างเกิดขึ้นในลักษณะเดียวกับทุกสิ่งข้างต้นนี่คือความหมายของคำกล่าวที่ว่าผู้สร้างได้สร้างมนุษย์ตามพระฉายาของพระองค์เองแต่เช่นเดียวกับในสวรรค์ซึ่งปกคลุมทั่วจักรวาลเราได้เห็นรูปร่างต่างๆที่ดวงดาวและดาวเคราะห์ต่างๆสร้างขึ้นมาเพื่อสอนเราเกี่ยวกับสิ่งที่ซ่อนเร้นและความลับอันล้ำลึกชั้นใดบนผิวหนังที่ปกคลุมร่างกายของเราก็มีรูปร่างและรูปแบบที่เหมือนดาวเคราะห์และดวงดาวในร่างกายของเรารูปร่างทั้งหมดนี้มีความหมายที่ซ่อนอยู่และถูกสังเกตโดยนักปราชญ์ที่สามารถอ่านหน้ามนุษย์ได้ โซฮา